ถ้าเกิดในกรณีเครื่องไม่สามารถ ลงได้ในช่วงที่ทาง TIANCHAI สองห้าสองหก ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ จะต้องโดนปรับนะครับคราวละ สองแสน ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นกฎกติกาของอทางท่าอากาศที่ได้อบรมไว้แล้วนะครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมการระดมพละกำลังนะครับแห่ง TIANCHAI นะครับมาทำอยู่ติดกับรันเวย์นะครับ ทำอยู่ติดขอบ ติดขอบทางวิ่งเดิมนะครับทางวิ่งเนี่ยครับ ทางเครื่องบินลงทุกวันทุกวันเนี่ยครับเมื่อกี้ก็ลงไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามารณรงค์ พละกำลังทั้งหมด ของ TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ มาทำตรงนี้เพื่อให้ได้มีความรวดเร็วว่องไว นะครับ เพราะไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็มีเครื่องมาลงอีกนะครับจะต้องหยุดจะต้องถอยเครื่องจักรออกจากตรงนี้ให้หมดนะครับ เนี่ยครับ เราเตรียมพร้อมนะครับเครื่องจักรเตรียมพร้อม บุคลากรพร้อมนะครับเครื่องจักรพร้อมนะครับ พร้อมที่จะย้ายออกทันทีในเมื่อเครื่องบินจะมาลงในเมื่อเวลาเครื่องจะจอดนะครับเวลาเครื่องจะลง นะครับเนี่ยครับเอาบริหารจัดการทั้งเสี่ยจุ้ยเสี่ยแหลม รวมทั้งตัวผมด้วยครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ นะครับ เราเอาพละกำลังทั้งหมดนะครับสรรพกำลังทั้งหมดมารณรงค์ทำตรงนี้ นะครับให้เสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่รถใช้รถ แมคโครปรับเกียร์เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็น รถเกรดเดอร์นะครับ นี่ครับ การเองเสี่ยจุ้ยนะครับอันนี้นะครับ ทางนั้นเสี่ยแหลมครับ ทำคลิปไปด้วยโบกรถไปด้วยครับ อันนั้นจะบอยครับ อันนี้นะครับ เออครับมองไปข้างหน้าจะเป็นกองพละกำลังนะครับ แห่ง TIANCHAI นะครับแสดงศักยภาพให้ ผู้ว่าจ้างได้เห็น ศักยภาพที่แท้จริง นะครับด้วยความว่องไว นะครับ นี่ครับรันเวย์เดิม นะครับ ยาวเหยียด นะครับไม่รู้รถปรับเกียร์ไม่รู้รถแมคโครนะครับเคลียร์กันตะบั้นหันแหลกนะครับตอนนี้ นะครับ สิบล้อก็สนุกทำเที่ยวครับวิ่งใกล้นิดเดียวหกสิบร้อยเมตรนะครับ ร้อยเมตรประมาณร้อยเมตรครับ มาผู้ทำคลิปยืนบนขอบรันเวย์เลยครับ ถ้าเกิดในกรณีเครื่อง ไม่สามารถ ลงได้ในช่วงที่ทาง TIANCHAI สองห้าสองหก ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ จะต้องโดนปรับนะครับคราวละ สองแสน ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นกฎกติกาของอาทางท่าอากาศที่ได้อบรมไว้แล้วนะครับ มีกติกามีกฎไว้บอกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการทำงานก็ต้องทำไปด้วยความระมัดระวัง ใช้ความระมัดระวังสูงมากครับ สำหรับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกับ TIANCHAI สองห้าสองหก ใหม่คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ